เออ
โอ้พี่ให้ทำผมเลย พี่ตายหาย
ได้อยู่
มันเหมือนว่าผมไม่เหมือนแบบ พอไอนะพี่แม่งไม่ไหว
หายใจไม่ทันใช่ไหม หายใจไม่สะดวก
มันเป็นเหมือนกับว่าคนเพิ่งหายไข้แล้วมาเล่นบอลนะพี่
อืม
เนี่ยให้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 พี่ดีนลงก่อนเลยผมไม่เอาแล้วผมพักก่อนเลยแล้วพี่บอลบอกให้ผมลงผมไม่เอาอ่ะ ไปก่อนเลย ผมแย่โอ้โห เล่นอะมันเล่นได้แต่พอจังหวะถ้าไม่เร่งเกมอ่ะถ้าถ้าไม่เร่งอ่ะแบบค่อยๆไปอาจจะได้ แต่ถ้าเปิดให้วิ่งอย่างเงี้ยเหี้ยกูกูมีตาพี่หมูตรงตรงนั้นพี่หมูไม่ไม่หม่งนะถึงผมเลยอ่ะ
เห็นดิเห็นมาวิ่งมาแล้วอ่ะ เข้าแน่ว่าไม่ถึงแน่
คือผมเงยมองจังหวะจังหวะพี่หมูยืดสุดแล้วโอ้ยนี่ถ้าไม่ข้ามมานะ
ๆก็กลัวเหมือนกันเห็นแล้วว่าวิ่งมาข้างหลัง
อืม
จะไปถึงบอกว่าอะไรเงี้ย หมงไม่ถึงนี่ก็ถึงเนี่ย ไม่ไหวละ
พี่หมูต่อผมเหรอ
ก็เดี๋ยวคู่เราปะ
ใช่ใช่ต่อเลย
คู่เราก็ก็พักคนก็คนอ่ะเอาเราจะเป็นก่อนพี่ จะเล่นเป็นก่อนปะล่ะ
ผมพักก่อนพี่หมู
เอา ฮะ
ผมพักก่อนพักก่อน
โอเค
ตะคริวเลยมา มันสองตาติดสองตาติด อากาศร้อนด้วยโอ้โหร้อนมาก
ใช่ วันนี้ร้อนวันนี้ร้อน
โคตรร้อน
ไม่หนาวแล้วอะ <laughs> หมดหนาวซะแล้ว
เมื่อกี้เสมออ่ะพี่
ใช่ใช่เสมอ
โอ้ยดีไม่ได้ หน้าเขาเร็วอ่ะสามตัว
ใช่ใช่ ของเราน้องมันยังจับบอลไม่ได้อยู่เลย
เออน้องจับบอลไม่ได้
ต่อไม่ได้ข้างหน้า เออ
มันขึ้นไม่ได้เลย ผมก็ไม่กล้าขึ้นด้วยกลัวหลัง
ใครออกอ่ะ
ไม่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 เสียเวลามันแค่ stop ไปอยู่เมื่อกี้ stop เป็นเสื้อเสื้อเหมือนกัน
โดน นี่ไง เล่นคล้ายๆกับไอพีเลยเนี่ยสไตล์
ไม่เหมือนไอ้นี่ล็อกเยอะกว่า
โอ้โห นี่ไงโดนนะถ้าเขาให้อ่ะสวยนะหลายลูกด้วย
เออ แต่ว่าวิ่งตามมันยังทันอยู่เมื่อกี้นะพวกนี้ตอนที่วิ่งตามมันก็ยังจับได้อะเออมันก็ พีแม่งพวกนั้นมันยัง
ว้าวโคตรร้อน เฮ้ย
เฮ้ย
โอน
จริงอ่ะของเรามันมันซ้ายขวามันจับไม่ได้พี่
อืมมันจับบอลไม่ได้
เงาเขาเนี่ยซ้ายขวาเขาจับได้หมดเลย เนี่ยดู เปิดมาดู เละหมดอ่ะ
ดูแมนยูนึกว่าลูกที่แม่งนำหนึ่งศูนย์ผมนึกว่าใจผมนึกแม่งจะให้อามัดนะ โอ้โหโน่แม่ง
อืม
ทำถึงนะพี่
โอ้ผมว่าพี่พี่ไม่ให้นะ ว่า อาหมัดมันอยู่ริมอ่ะ คือเห็นไหมล่ะมันหลอกกันนะตอนที่มันเห็นมันหันหน้ามาหันหน้าออกอาหมัดใช่ไหมแล้วมันหักขวาเข้ามาให้
อ่าอ่า อ่าอ่าเอามัดเออ
เออให้โมโม่อะ เดี๋ยวมันหักเหมือนแล้วแหละเห็นมันเล็งเล็งหลอกก็แหละ
แต่แต่ผม ผมว่าบูโน่ถ้าแม่งเล่นตำแหน่งอย่างเงี้ย
ไม่มันต้องอย่างนี้แหละ
เอออาโมริมแม่งเอาเป็นเล่นที่ไหนวะ
คือ คือมันต้องเป็นตัวเอ่อ
แทง
killing part ใช่พอมันเป็นกลางรับอ่ะ มันไม่ได้ไม่ค่อย killing ไงมันต้องเออ
ผมชอบมันจังหวะแบบแทงบอลกล้าได้กล้าเสีย
อ่าอ่านั่นแหละ
วัดเลย
แล้วมันวิ่งด้วยไงแม่งวิ่งแบบวิ่งแย่งอะไรเงี้ย
ที่คนเราไม่แปลกนะเราวิ่งสนามจริงเราเราก็ตายนะสี่สิบนาทีนี่แม่งวิ่งเก้าสิบนาที
พวกนี้มันต้องฟิตอ่ะ
เหี้ย
ฟิตมากอ่ะ
จริงๆแล้วพี่ดูสภาพนะ แบบไม่ตรงนี้เลย เพราะพี่เมนูเกิดจัดไง
อ่า แล้วเกียร์ล็อกอย่างสวย
ที่ล็อกเฟมินโญ่อะ
เออล็อกอย่างสวยเยอะ
ผมไม่ได้เห็นแมนยูต่อบอลสู้กับซิตี้แต่ผมว่าไม่แต่ผมว่าซิตี้แม่งแข็งแกร่งนะพี่
อืม อ่าถูกถูกถูก
ลองซิตี้แม่งตัวไม่เจ็บอีกโอ้โหแมนยูแม่งคนละแบบเลย
อืม คือ
อาจจะไม่ใช่สกอร์เนี้ยอาจจะไม่ใช่อาจจะอาจจะแบบอาจจะเสมอหนึ่งหนึ่งไม่ก็อะไรเงี้ยแต่ผมว่าผมว่าลูกเกมไม่เป็นอย่างนี้หรอก
อืม คือพอมันมัน หลังมันอ่อนใช่ไหมโต้ทีเดียวก็เรียบหลุดเลยอ่ะ
มันกลายเป็นซิตี้มาเล่น สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ใช่ป่ะพี่ผมเห็นในในในผมดูในพวกที่มันมัน ไลฟ์หลังเกม เหมือนกับว่าพอ โฮดี้แม่งเป็นตัวโฮบอลเดียวเวลาหลุดมาแม่งกลายเป็นโฮดี้ต้องวิ่งตัวเดียว
อืม
ผมก็แบบดูแล้วโอ้โห วันนั้นผมดูผมเฮ้ย ไปหาหมอด้วยวันนั้นเฮ้ยแม่งเล่นดีจังวะ
โหโคตรดี
แต่ผมว่ากรรมการอ่ะ เหี้ยจริงๆบางบางลูกนะ ไอ้ลูกที่ดอกกูแม่งหมุนสองรอบอะไม่ได้ฟาวอะผมงง
อ่าอ่า
โอ้แต่ลูกดาโลลูกโคตรหน้าแดงผมบอกเลย โคตรหน้าแดงถ้าลูกถ้าวันดาโดดาโดโดนแดงนี่เกมเปลี่ยนเลยผมบอกเลย
อ่าแน่นอน
โอ้เจเรมี่โดกูนี่โยกมันนะผมบอกเลย
มันก็ยังพลาดอยู่นะ
ผมว่า
ดาโล่อะ
ผมว่าข้างบนมันทิ้งหมดแล้วว่าผมไม่ค่อยไม่ค่อยอยากดูอ่ะ มันก็ไม่ได้ทิ้งหรอกพี่สามห้ากับสี่สิบสามเหรอ ประมาณหกเจ็ดแต้มอะผมผมมันมันก็ไม่ห่างอะไรผมไม่ชอบอ่ะ ผมอยากให้มันแบบฉีกกว่านี้หน่อยอ่ะผมว่า ว่าอาร์นอลแม่งถึงแชมป์แน่เลยผมดูแล้ว พี่หมูว่าถึงแชมป์ป่ะ
น่าจะนะเพราะมันห่าง คือมัน
ห่างเจ็ดแต้ม
ด้วยความที่ทรงมันก็ไม่ได้เสียหายมันอ่าโอเคมันจะเสมอบ้างนะแต่มันก็แบบไม่ได้ฟอร์มแย่ตกต่ำไปเลย
แต่ต่อไปมันเจอแมนยูนะ
ใช่ใช่ไหมยูใช่
แต่รู้ว่าแมนยูแม่งผีเข้าผีออกว่าไม่รู้
นั่นแหละ อย่างที่บอกเลยถ้าเกิดว่ามันเล่นทรงเนี้ยโอกาสมันมีแหละถ้ามันเล่นแบบวิ่งแบบเนี้ยนะ อยู่ที่มันจะแบบวิ่งไหมอะ
แต่สิ่งที่ติดตาคือการ ให้บอล มันมันดูแบบแม่นยำขึ้นนะพี่
ก็ใช่มันคือบอกเขาก็ได้วิเคราะห์เหมือนกันว่าก็เพราะ ตาลิกก็แหละก็เป็นเทรนว่าจะต้องต่อบอลเพราะว่ามันก็เป็นตัวเป็นกลางต่อบอลอยู่แล้วอะไร
พอมีฟิลมาก่อนใช่ไหมล่ะพี่
ใช่มันก็ เน้นอ่ะเน้นต่อเน้นการครองบอลแหละ ซึ่งก็ถูกเออ บอลเท้าต่อเท้ามันดีขึ้นเยอะ ก่อนหน้าไม่เปิดเปิดเปิดท่าเดียวเปิดเปิดอยู่นั่นนะ
ผมว่าไม่ไม่ คอปปี้เมนูเนี่ยแม่งต้องเล่นอย่างนี้ คอปปี้เมนูเนี่ยมันต้องเล่นอย่างนี้พี่ไม่ใช่เล่นแบบไม่ใช่เล่นแบบ ไม่ใช่เอานี่มา โอ้เอาบูโน่ตอนอมรินอยู่อ่ะบูโน่ไปเล่นกลางโอ้โยนไอ้เหี้ยมั่วซั่วที่ผ่าน ผมว่าแมนยูต้องสี่สองสามหนึ่ง สุดแล้ว
ยัง ยัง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  จอบอกกูวิ่งไปทำไม นุ่มไอ้กอนมาเหนื่อยวะ
ผมพักต่อเลยได้ไหมวะ
กินเยอะกินเยอะแล้วเหนื่อย
จะเป็นลม
ค่อยเรียกค่อยเรียกไม่ไหว ไม่ไหวอย่าฝืน
ลงก่อนลงก่อนลงก่อนไหม พักก่อน